Toyota Vigo 2.5e Smart Cab เกียร์ธรรมดาปี 2009 โปรโมชั่นของเราที่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะ cab เปิดได้เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ฟรีดาวน์ออกรถ0บาท ส่งแค่เดือนละ 5,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะ ขนของได้เยอะค่ะ มีแม็กไลเนอร์พร้อมเลยนะคะ สะดวกสบายในการขึ้นลงมากๆเลยค่ะ ได้ cab เปิดได้เข้าออกสะดวกมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังกว้างนะคะ นั่งสบายค่ะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด รถพร้อมใช้งานค่ะ ได้เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ